การทำให้ลูกค้าได้ในสิ่งที่เขาต้องการอย่างมหาศาลจะเป็น marketing ที่ดีที่สุดของคุณบี แล้วมันจะมีการบอกต่อ มันจะมีการแนะนำกันต่อ คุณบีจะได้ลูกค้าเพิ่มค่ะ
อืม เข้าใจแล้ว ตอนเริ่มต้นทำงานเปิดสำนักงานบัญชีนะคะ ก็มีลูกค้าเข้ามาตลอดเลย มาตอนหลังลูกค้ามันก็ค่อยๆหายไปหายไป เราก็เลยตื่นรู้ขึ้นมาว่าเวลาเราไปทำความสะอาดที่หอสวดมนต์เราก็เออดีจังเลยเราทำความสะอาดนะ พระหลายรูปได้มาทำสมาธิ ก็เลยได้รู้ว่าเราเป็นคนที่คาดหวังเยอะๆอะไรแบบเนี้ยโค้ชวีวีมีข้อแนะนำอะไรยังไงบ้างคะ
คำถามก็เลยเป็นว่าแล้วในเรื่องงานในการหาลูกค้าในการทำงานของคุณบีเอง คุณบีโฟกัสอะไร
โฟกัสเรื่องเป็นที่ปรึกษาและในขณะเดียวกันเราก็อยากได้ค่าตอบแทนที่มันคุ้มค่าเพราะเรารู้สึกว่าถูกลูกค้ากดราคา
ตอนที่คุณบีไปทำความสะอาดหอสวดมนต์นะคะ คุณบีโฟกัสว่าตัวเองเป็นคนกวาด ฉันคือคนกวาดที่นี่ทุกคนต้องเห็นว่าฉันเป็นคนกวาดหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ได้โฟกัสเลยก็อยากทำก็ทำ
โอเค คำถามถัดไปค่ะ
ใช่
แล้วในขณะที่กวาดอะโฟกัสไหมคะว่าฉันต้องได้ความสุขจากการกวาดนี้ ฉันต้องมีความสุขจากการกวาดครั้งนี้ โฟกัสไหมคะ
ไม่โฟกัสว่าอุ้ยสะอาดเอี่ยมยัง
แล้วคุณบีโฟกัสไหมคะว่าคนอื่นอะใช้ฉันกวาด ทำไมใช้ฉันกวาดอย่างนี้งานมันหนักนะ โฟกัสไหมคะ
ไม่
เห็นไหมคะว่าในเรื่องงานคุณบีไม่ได้โฟกัสในสิ่งเดียวกันไงคะ
อืมถ้าเราโฟกัสว่าเราเป็นที่ปรึกษาแล้วทำดีที่สุดแล้วเราควรจะโฟกัสยังไงให้มีรายได้เข้ามาด้วย
คือเราก็ต้องรวมงานเข้าไปด้วยนะคะว่างาน marketing อยู่ในงานที่เราทำด้วย ดังนั้นการทำให้ลูกค้าได้ในสิ่งที่เขาต้องการอย่างมหาศาลจะเป็น marketing ที่ดีที่สุดของคุณบี แล้วมันจะมีการบอกต่อ มันจะมีการแนะนำกันต่อ คุณบีจะได้ลูกค้าเพิ่มค่ะ
เข้าใจแล้วขอบคุณโค้ชวีวีมากเลยเข้าใจแล้วหมดแล้วแล้ว
ดีใจด้วยค่ะ ดีใจด้วย